ข้อ 13 เนี่ยเขาให้กราฟของฟังก์ชัน f มา แล้วก็ถามว่าก้อนนี้เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องรู้ก่อนว่าสัญลักษณ์ fk เนี่ยจะหมายถึงค่า y เมื่อ x เท่ากับ k นะ เพราะฉะนั้นอย่างเช่นถ้าเราอยากจะหา f ลบ11เนี่ย ก็จะหาได้จากค่า y เมื่อ x เท่ากับลบ11นั่นเองนะ ก็ x เท่ากับลบ11เนี่ยก็แถวๆนี้นะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยกราฟมีค่า y เท่ากับ7นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเท่ากับ7ถัดมา f ลบ3ก็คือค่า y เมื่อ x เท่ากับลบ3 x เท่ากับลบ3เนี่ยก็คือแถวๆนี้ ก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยมีค่า y เท่ากับลบ1เพราะฉะนั้น f ลบ3ก็คือลบ1แล้วก็ตัวสุดท้าย f 3ก็คือค่า y เมื่อ x เท่ากับ3 x เท่ากับ3ก็คือตรงนี้นะ ก็จะได้ y เท่ากับ3เพราะฉะนั้น f 3ก็คือ3ก็คิดเลขออกมาตัวนี้คูณกันก็จะได้77ส่วนตัวนี้ลบ3คูณลบ1คูณ3เนี่ยลบคูณลบจะกลายเป็นบวก3คูณ3จะกลายเป็น9นะบวกเลขออกมาก็จะได้86เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อ4